เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดูเรียบร้อยอ่ะมันดูมันดูน,ดน่าไว้ใจได้นะฮะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ได้วยเลยนะครับรถด,ดีๆมีมาเป็นประจำแน่นอนครับ ถ้าได้รถมาแล้วมันเป็นรถสภาพเดิมเครื่องเดิมเราก็ดูแลบำรุงรักษากันไปตามมาตรฐานมันนะครับแต่ถ้าเกิดไปได้รถที่เปลี่ยนเครื่องยนต์มานะครับในเมืองไทยก็นิยมใช้กันอยู่3 4บล็อกนะหนึ่งเจสองเจอาบีเจนะครับหนึนะหกร เทอร์โบเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ4บล็อกประมาณนี้นะครับแล้วแต่ขนาดของรถนะถ้าไซส์สีดานมาตรฐานทั่วไปก็ 1J เครื่อง2,500นะสำหรับเครื่อง2,500นะก็สีดานรุ่นใหญ่หน่อยนะถ้าเป็นอาร์บีเดก็จะเป็นเครื่อง2,000นนะครับไซส์บรรฐานทั่วไปที่เขานิยมใช้กันนะ แ่นี่ถ้าไม่ติดว่าเมียสามลูกหกลดห้ามอเตอร์ไซค์อีกสองแล้วก็คันนี้นี่ยกหูโทรไปเดี๋ยวนี้เลยนะเนี่ยหากท่านสนใจสินค้าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเป็นบ้านเป็นเครื่องประดับของเล่นอะไรก็แล้วแต่ก็ Facebook Marketplace ก็มีทุกอย่างไว้ให้ท่านเลือกหาอยู่แล้วนะครับรวมถึงรถยนต์คันนี้ด้วยหากท่าน อยากจะติดต่อเจ้าของรถตัวจริงก็รายละเอียดอยู่ในคลิปวีดีโอครับเจอชื่อผู้ขายก็เข้า Facebook เซิร์ชชื่อนั้นเข้าไปเดี๋ยวก็เจอครับนี่จะมีโอกาสได้ไปเห็นรถตัวจริงใกล้ๆนะครับจะมองได้ชัดมากเลยนะว่าสภาพสีเป็นยังไงรถมีร่องรอยการผุบ้างไหมนะครับแต่ถ้าเท่าที่ดูจากรูปอย่างนี้ดียกนิ้วโป้งให้เลย